Right now that you're seeing is car number ninety-five, Muhammad, from E S R also, E S R Garage from Malaysia. He ran nine point three nine six yesterday.
เราจะเสียเอกราชให้กับมาเลอีกหรือเปล่า
Ah. Right now he is in second place of the Pro four front wheel drive. First place is from A Z Z Original. Fourth run, he ran a eight point nine seven three.
รุ่นนี้จะแจ่มวิ่งปะหรือหรือ
ปอน
คืองงไปหมดแล้วรถจะแจ่มสองคันมันลงรุ่นไหนมันงงไปหมดแล้ว
ตอนนี้แล้วก็มีขับสี่ไง
เออเออเออ
อันนี้ขับหน้า
ขับหน้าเขาก็ต้องเป็นแจ๊สเอ้ยเป็นซิตี้
เอ ซิตี้มันขับสี่ไหมอ่ะ
เออเป็นแจ๊สป่ะเออแจ๊สแจ๊สแจ๊ส
อ่าแจ๊สขับหน้า โอ
เอาเว้ย้
ย
เอาเว้ย
Let's go
มาเลย
E S R Garage
very good very good มาเลเซียมาแล้วเก้าสามสี่สองครับไม่ได้เว้ย
Malaya Faster than yesterday, but uh, not enough to be in first.
มาเลไม่ได้ครับแจมครับได้แชมป์รุ่นนี้ครับ
ครับ แต่ เฮ้ย ถ้าอย่างงี้เขามีสั่งปอนมา เฮ้ย อย่าวิ่งให้เร็วเว้ย เดี๋ยวกูต้องแก้ผ้า
ไม่เดี๋ยวดูก่อนดิต้องสั่งปอนนะคือจะมากักไม่ได้นะ
จะจะมาสมกึกสมกักไม่ได้นะ
ส่ง เออส่งข้อความมาแบบนี้แล้วบอกเฮ้ยปอนมึงมึงไหลเลยกูไม่อยากแก้ผ้าอันเนี้ยคนด่าทั้งสนามนะแจมนะ